สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาเจอเจอกันวันนี้ครับวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงยังเน้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิม วันนี้เลือกเกมพรีเมียร์ลีกคู่แรกเลยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งเพจของ Big Match สามารถติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลได้แล้วก็รวมไปถึงใครที่ชอบลุ้นของรางวัลนะครับ มีกิจกรรมแจกเสื้อมากมายนะครับ แจกทุกวันก็เป็นกิจกรรมฟรีก็สามารถติดตามได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท บิ๊กแมตช์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท บิ๊กแมตช์ หนึ่งหกแปด ยังไงฝากแฟนบอลเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจแล้วก็รวมไปถึง ไลน์ แอดนะครับ สถานการณ์ของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลเองก่อนแข่งก็มีอยู่ หกสิบสาม แต้มวันนี้บุกไปเยือนไบรตัน วันนี้ถ้าชนะจะไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือ สาม แต้มนะครับซิตี้มีโปรแกรมแข่งในวันเสาร์ส่วนทางด้านเจ้าถิ่นไบรตันก่อนแข่งอันดับที่ สิบสาม มีอยู่สิบอ่ามีอยู่ สามสิบสาม แต้มก็คงจะไม่ต้องไปดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่ในโซนกลางตารางก็คงจะเล่นเต็มที่เพราะว่าเล่นในบ้านของตัวเองนะครับส่วนสภาพความพร้อมดูเหมือนว่าจะพร้อมกันทั้งคู่นะครับทางด้านไบรตันเองก็จะไม่มีอดัมเว็บสเตอร์แต่ตัวอื่น เรนโดทอสซานิวโมเปก็พร้อมที่จะลงส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลครับนักเตะชุดนี้กลับมาครบแล้วตัวที่เจ็บอย่างบ๊อบบี้ฟิร์มิโนก็กลับมาซ้อมกับทีมช่วงวันนี้น่าจะมีชื่อได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรืออย่างแย่ก็อยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับส่วน line up คร่าวๆของทั้งสองทีมนะครับไบรตันเองนัดที่ผ่านมาก็บุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา หนึ่งสอง ประตูซานเชสแนวรับก็มีทางด้านลุยส์ดังเชนดัฟฟี่เจลเฟลมันคูโคเรยาลงเล่นเป็นแผง back four ส่วนตรงกลางปัสกาลกอสมีโมเดอร์อัลซาเต้เรโดทอสซาข้างหน้ามีทางด้านดิวโมเปเป็นตัวเลือกแล้วก็รวมไปถึงทางด้านแดนนี่เวลเบกด้วยนะครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับชัวร์ทางด้านเจเกนคอปน่าจะจัดเต็มแน่นอนนะครับเกมล่าสุดในช่วงกลางสัปดาห์ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้ทางด้านอินเตอร์มิลานมา ศูนย์หนึ่ง แต่ทีมก็เข้ารอบนะครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แบ็คขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นฟกิลฟันไดจับคู่กับเชลมาติปนะครับส่วนตรงกลางมีเฮนเดอร์สันฟาบิโยรวมไปถึงทางด้านนาบีเกตาตัวสอดแทรกก็เป็นทางด้านติเอโก้เคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกมีซาร่าดิโก้จอต้าแล้วก็รวมไปถึงทางด้านซาดิโอมาเน่ส่วนอีกสองตัวอย่างบ๊อบบี้ฟิมิโนแล้วก็ ทางด้านหลุยส์ดิอาซก็พร้อมที่จะลงอยู่ที่ว่าวันนี้คล็อปจะเลือกใช้งานใครนะครับวันนี้ก็เป็นบอลที่ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเองก็มุ่งมั่นต้องการเก็บสามแต้มนะครับเพื่อที่จะลุ้นแชมป์วันนี้ถ้าบุกมาชนะอย่างที่เรียนไปครับจะไล่บีบแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเหลืออ่าอ่าแค่สามแต้มนะครับผมเชื่อว่าไบรตันถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่กลุ่มกำลังชุดนี้ถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลแล้วผมก็ยังเชื่อใจเกมรุกของลิเวอร์พูลอยู่นะครับตัวจริงตัวสำรองแล้วก็ที่สำคัญเจเก้นคล็อปมีตัวเลือกให้ใช้งานค่อนข้างครบตัวจริงอาจจะผลงานไม่ดีแต่ว่าตัวสำรองดีโก้ชอต้าหรือจะเป็นบ๊อบบี้ฟิมโนรวมไปถึงทางด้านหลุยส์ดิอาซเองก็มีทีเด็ดนะครับแนวรับก็ยังมีฟกิลฟันไดที่เป็นตัวปักหลักยืนคุมใน แผงเกมรับส่วนตรงกลางก็จะมีฟาบินโญเฮนโดผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เปิดครับถึงแม้ว่ากลางสัปดาห์จะแพ้แต่ก็ไม่น่าจะส่งผลเรื่องกำลังใจนะครับวันนี้น่าจะมุ่งมั่นกับการที่จะบุกมาเก็บสามแต้มในถิ่นของไบรตันเพื่อไปกดดันทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เอกม้าขาวชอบไปที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลครับชัวร์สุดท้ายแล้วเก้าสิบนาทีลิเวอร์พูลน่าจะบุกมาชนะไบรตันถึงถิ่นได้นะครับซื้อใจเกมรุกที่กำลังจัดจ้านของลิเวอร์พูลได้เลยครับวันนี้น่าจะกำชัยได้วันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ